สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจทุกๆท่านครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ จะมีความจำเป็นต้องออกมาข้างนอกนะครับผมพอดีไปรับยาให้กับลูกชายคือเจ้าเบอร์ดี้ซึ่งเป็นโรคกระเพาะอาหารก็เลยต้องขับรถออกมาแต่ก็ป้องกันอย่างดีครับนะด้วยการมีเฟสชายด้วยนะครับมีเฟสชาย นะครับแล้วก็ พอเสร็จแล้วก็คงจะเข้าบ้านไปหาคุณแม่นิดนึงนะครับ เพื่อไปเอาของก็รีบกลับบ้านนะฮะ ยังไงดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเพราะต่างคนต่างก็ต้องระมัดระวังด้วยตัวเองด้วยนะฮะ แม้ว่าช่วงนี้เราอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับรู้สึกเหนื่อยล้าทางด้านร่างกายและจิตใจ แต่ด้วยกำลังใจที่ดีก็จะฝ่าฟันไปได้ ชีวิตวันนี้อาจจะดูเหมือนมืดมิดอาจจะดูเหมือนว่าตระหนกตกใจ แต่ก็ต้องผ่านพ้นไปได้ครับหากเรามีจิตใจที่เข้มแข็ง เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะครับจึงนำเรียนว่า สิ่งที่ดีนั้นย่อมมีเข้ามาหลังจากที่แย่ๆผ่านไปสวัสดีครับคุณณัฐฐาพิรมจากจังหวัดอุบลราชธานี คุณมนตชา กนกวราโภคินนะฮะ หลายคนต้องอยู่บ้านใช่ไหมครับหลายคนก็บอกว่างๆก็จะทำอะไรเหงาเครียดกังวลใจเรื่องเงินเรื่องงานจะทำอย่างไรเนี่ยจะมีเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่า นะครับช่วงนี้นะครับเราจะเห็นที่ภาวะของความเข้มแข็งทางด้านจิตใจของเรา นะฮะว่าเราจะมีความเข้มแข็งอย่างไรบ้าง สวัสดีครับคุณบรรจงสวัสดีครับคุณสุนันท์แนบเออพี่ติ๊กสุนันท์แนบสนิทครับ นะฮะดังนั้นจึงบอกว่าขึ้นอยู่ว่าเราจะทำอย่างไรนะฮะ ให้จิตใจของเรานั้นเข้มแข็งนะครับต่อสู้ฟันฝ่าในวิกฤตครั้งนี้โควิด สิบเก้า นั้นดูเหมือนเป็นวิกฤตที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าไวรัสตัวร้ายเนี่ยจะมาถึงประเทศไทยเราได้และก็สร้างความวิตกหวั่นไหวเป็นอย่างมาก ผลกระทบนั้นก็เกิดขึ้นมากมายทีเดียว ดังนั้นจึงนำเรียนทุกท่านครับว่า สิ่งดีๆนั้นก็ต้องมีเข้ามาแน่นอนในช่วงนี้แม้ว่าเราค่อนข้างจะต้องเหน็ดเหนื่อยหรือถดถอยนะครับคนเคยที่ออกบ้านทุกวันนะครับก็ต้องอยู่กับบ้าน แต่วิกฤตครั้งนี้ก็สอนให้เรารู้ว่านะครับความอบอุ่นในครอบครัวก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ หลายคนได้ทานข้าวพร้อมกันหลายคนได้เห็นหน้าค่าตากันคนที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันก็นะครับกลับมาที่จะรักใคร่กันเพราะว่าต่างคนต่างก็อยู่ในสภาวะของความตระหนกตกใจ สวัสดีครับพี่ติ๊กเดี๋ยวจะไปหาคุณแม่นะครับสวัสดีครับคุณหนิงหนิงรักนี้ไม่ได้เลยสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสู้ๆค่ะก็ได้ส่งกำลังใจมาให้กับทุกท่านครับเราได้เปลี่ยนความคิดเห็นและพูดจาพูดคุยกันนะครับก็เหมือนว่าเราก็สบายอกสบายใจไปอย่างหนึ่งไม่ต้องมีเรื่องเครียดและคิดมากนะครับนะฮะผมเองก็เปิดคอร์สสอนหลังจากที่นะฮะ ไม่ได้รับแขกเข้ามาในบ้านก็สอนทางออนไลน์เป็นไพ่ยิปซีวันที่สิบหกเมษายนราคาเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ช่วยกันครับ นะสวัสดีค่ะสู้ๆครับที่บ้านเลี้ยงหมูตุ๋นสวัสดีครับจากกำแพงเพชรหรือเปล่าฮะถ้าจำไม่ผิด หรือแถวร้อยเอ็ดนะจำไม่ได้ละที่บ้านเลี้ยงหมูตุ๋น นะครับ หรือบุรีรัมย์อยู่บุรีรัมย์ใช่ไหมฮะที่บ้านเลี้ยงหมูตุ๋นเนี่ย เป็นไงบ้างครับ พร้อมยังครับในการต่อสู้ครั้งนี้ ส่งกำลังใจให้กับทุกท่านครับนะฮะและขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงช่วยดลบันดาลทุกท่านนั้นได้ประสบพบแต่ความสุขความเจริญ แคล้วคลาดจากเรื่องแย่ๆโดยเฉพาะโควิด สิบเก้า ให้พ้นไปจากประเทศเราเสียทีและพ้นจากโรคนี้นะครับ โรคนี้เป็นโรคที่กลัวเรื่องของแสงแดด กลัวเรื่องของความร้อน แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือกลัวความสามัคคีของคนไทยเราครับ ดังนั้นวิกฤตจะเป็นโอกาสได้ ถ้าเรารักรู้จักให้รู้จักแบ่งปันรู้จักอภัยกันนะครับแล้วมีความสามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน คนไหนที่กักตุนสินค้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นไข่เพื่อหวังผลกำไรก็เห็นไหมครับว่าช่วงนี้ไข่ราคาลดลงมา เพราะคนเริ่มแอนตี้ไม่ยอมทานไข่แล้ว ดังนั้นก็อย่าไปเชื่อข่าวลือมากนะครับ ข่าวลือต่างๆนั้นบางทีหวังผลทางด้านพาณิชย์หวังผลทางด้านการเมือง มีข่าวลวงต่างๆมากมาย ซึ่งหลายท่านนั้นอาจจะไม่ไม่ทราบนะครับ อย่าเป็นเหยื่อของสื่อบางสื่อนะครับ ซึ่งบางทีก็ส่งมาเพื่อหวังผลทางด้านเรื่องเศรษฐกิจการเมืองหรือเชิงพาณิชย์ต่างๆนะฮะนั้นจึงอยากส่งกำลังใจให้กับทุกท่านครับ เราเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอครับนะครับขอทุกท่านที่เข้ามาในวันนี้และอย่างที่ไม่ได้เข้ามาขอให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังใจคิดคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองได้ผ่านพ้นภัยโควิดไปได้ด้วยดี สวัสดีครับ